ในป่าหนาวที่ปกคลุมด้วยหิมะสีขาวโพลน สุนัขจิ้งจอกผอมโซตัวหนึ่ง ชื่อเมอร์ฟี่ พเนจรเพียงลำพัง ความหิวและหนาวเหน็บทำให้เขาอ่อนแรงอย่างถึงที่สุด วันหนึ่งขณะที่เมอร์ฟี่เดินเซเข้าไปในป่า เท้าของเขาก็พลันเหยียบลงบนหิมะที่เปราะบาง และตกลงไปในหลุมลึก ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีใครอยู่ไหม เมอร์ฟี่ร้องอย่างอ่อนแรง พยายามปีนขึ้นจากหลุม แต่พื้นดินก็ดันลื่นเกินไป ไม่นานนัก หมูน้อยตัวหนึ่ง ชื่อสแคปบี้ เดินผ่านมา สแคปบี้ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ จึงรีบเข้าไปดู และเมื่อเห็นเมอร์ฟี่ติดอยู่ในหลุม สแคปบี้จึงตัดสินใจช่วยในทันที จับกิ่งไม้นี้ไว้นะ เดี๋ยวฉันจะดึงนายขึ้นมาเอง สแคปบี้พูดในน้ำเสียงจริงใจ เมอร์ฟี่ใช้เรี่ยวแรงทั้งหมด จับกิ่งไม้ขณะที่สแคปบี้ออกแรงดึง จนเมอร์ฟี่หลุดออกจากหลุมได้อย่างสำเร็จ ขอบคุณนะ ถ้าไม่มีนาย ฉันคงตายอยู่ในนี้แน่เลย เมอร์ฟี่พูดด้วยน้ำเสียงอันซาบซึ้ง ไม่เป็นไรเลย เราก็ต้องช่วยกันสิ สแคปบี้ยิ้มกว้าง แม้จะเหนื่อยแต่ก็มีความสุขที่เมอร์ฟี่หลุดออกมาจากหลุมนี้ได้ หลังจากช่วยเหลือกันแล้ว ทั้งสองร่วมเดินทางกัน สแคปบี้เป็นหมูน้อยร่าเริงที่คอยพูดให้กำลังใจเมอร์ฟี่อยู่ตลอดทาง แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่มีอะไรที่ตกถึงท้อง แต่สแคปบี้ก็ไม่เคยหมดหวัง ในคืนหนึ่งขณะที่พวกเขาหยุดพักท่ามกลางหิมะโปรยปราย เมอร์ฟี่นั่งอยู่ข้างกองไฟเล็กๆ เขามองไปที่สแคปบี้ที่กำลังหลับสนิท ความหิวโหยเริ่มเข้าครอบงำจิตใจ ฉันจะรอดได้ยังไงนะ ถ้าไม่มีอะไรให้กิน เมอร์ฟี่คิดอยู่ในใจ สายตาเขาก็มองไปที่ร่างอวบเล็กของสแคปบี้ ความคิดที่ขัดแย้งกันในหัวทำให้เขาหนักใจ ในที่สุดเมอร์ฟี่ย่องเข้าไปใกล้สแคปบี้ที่หลับอยู่ กรงเล็บของเขาจิกลงบนพื้น แต่ก่อนที่เขาจะทำอะไร สแคปบี้ได้ลืมตาขึ้น และมองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เมอร์ฟี่ ฉันรู้ว่านายหิวมาก สแคปบี้พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล และฉันรู้ว่านายลำบากแค่ไหนในตอนนี้ เมอร์ฟี่ชะงัก เขามองไปที่สแคปบี้ด้วยความรู้สึกผิดปนซาบซึ้ง ถ้าการกินฉันจะช่วยให้นายรอด นายก็ทำเถอะ สแคปบี้พูดพร้อมกับน้ำตาคลอ ฉันดีใจที่ครั้งหนึ่งเราได้เป็นเพื่อนกัน เมอร์ฟี่น้ำตาไหล เขาถอยหลังไปและส่ายหน้า ฉันทำไม่ได้ นายช่วยชีวิตฉันไว้ และนายเชื่อใจฉัน ฉันจะไม่ทำร้ายนายเด็ดขาด เมอร์ฟี่กอดสแคปบี้แน่น จากนี้เราจะรอดไปด้วยกัน ในวันรุ่งขึ้น ทั้งสองเดินทางต่อท่ามกลางความหนาวเหน็บ แต่หัวใจพวกเขาอบอุ่นด้วยมิตรภาพและความห่วงใย ไม่นานนัก พวกเขาก็เดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยแสงไฟ หมู่บ้านนั้นเต็มไปด้วยอาหารมากมาย ไม่ว่าจะเป็นไก่งวงอบ ขนมปังหอมกรุ่น และผลไม้สดชื่น ชาวบ้านต้อนรับพวกเขาด้วยรอยยิ้ม และแบ่งปันอาหารให้ทั้งเมอร์ฟี่และสแคปบี้ เย้ เราไม่ต้องหิวกันอีกแล้ว สแคปบี้พูดพร้อมรอยยิ้ม ใช่ และเราก็จะไม่แยกจากกันอีก เมอร์ฟี่ตอบ ทั้งสองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งนี้ สานต่อมิตรภาพอันยิ่งใหญ่ที่เริ่มต้นจากการช่วยเหลือและเสียสละในวันที่หนาวเหน็บที่สุด ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้ สะท้อนให้เห็นคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของมิตรภาพและความกตัญญู นั่นก็คือมิตรภาพที่แท้จริงเปลี่ยนใจคนได้ สุนัขจิ้งจอกในตอนแรกที่มีความตั้งใจที่จะทำร้ายเพื่อน แต่เมื่อได้รับความช่วยเหลือและความเสียสละจากหมูน้อย ความรู้สึกของเขาก็เปลี่ยนไปจนกลายเป็นความซาบซึ้งและเห็นคุณค่าของมิตรภาพมากกว่าความต้องการของตนเอง หากชอบนิทานเรื่องนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ